แถวค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบุพเพ
มา เข้ามาในครัวไม่ได้นะคะ
เพกตปุญญาตา วันนี้ตอนเช้านี่ก็เนืองแน่น
ฮะ อะไรนะ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า จะไวๆสักนิดหนึ่ง แต่ก็ยังมีมาอธิษฐานจิตประปาย เพราะจะเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ได้มีส่วนร่วมในการบริจาค ช่วยกันยูทูบอุปถัมภ์บำรุงซึ่งพระบวรพระพุทธศาสนา เพราะพระบวรพระพุทธศาสนาที่ผ่านมา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด สิเนาะ ก็ถือว่า ศาสนานี่ก็ผ่านมา สองพัน สองพัน กว่าปี แต่ศาสนาของพระพุทธตะโคดมบรมโพธิสมภารนี้ ยังเหลืออีกสอง พันกว่าปีนะ สองพันสามร้อยกว่าปี เราท่านทั้งหลายนี้ก็เวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิด เป็นไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นจะนำติดตนติดตัวติดตนไปได้ ก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือทางบุญ ถ้าถึงว่ามีอยู่ อย่างเดียวเท่านั้นคือกองบุญ อย่าเกื้อกูลติดตามร้องถามหา จงหมั่นพินิจพิจารณา เพราะว่าวันเวลาไม่น่าจะคอยใคร
พอกินได้ค่ะ
ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย
ไม่เท่าไหร่ พอกินได้
บุญกุศลที่เราได้มีโอกาสมายนนั้นเราไม่ต้อง ทำมาก
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ทำน้อยๆทำน้อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวก็มากไปเอง
ก็ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะ
ทัศนกวีที่กล่าวไว้ว่าดูอย่างตัวพึ่ง
ก็ถือโอกาส
ซึ่งถนอมฟอง
ร้อนค่ะร้อน
กับ
น้ำหวาน
อาจารย์
ทุกวันวานทีละนิดคิดขยัน
ร้อน
จำแต่นามสกุลได้ว่าเฉลิมชัย
หรือตัวปวกที่สร้างรังของมัน
ถ้าได้ไปทานข้าว
ไม่ช้านานมันก็มากเอาอักโข
หมดแล้วนะจ๊ะหมดแล้วค่ะ
รังใหญ่โตทับ
เพราะเท่าที่ดู
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
มันประกอบให้ชอบธรรม
พี่น้องเราก็หิวแล้ว
มันกินรังเถิดหนาพามั่ง
หลายคนก็กำลังจะเดินทางกลับ
เพราะฉะนั้นถือว่าบุญเราไม่ต้องทำมากเราทำน้อยๆเราทำบ่อยๆเดี๋ยวก็มากมาเองอย่างทัศนกวีที่กล่าว
หลายท่านก็ รีบเร่งประเคนบุญกัน เพราะว่าวันเวลาที่ผ่านไป
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่จ้าวันนี้หมดแล้วจ้า
เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับนะ
กล่าวเอาไว้ มีสามอย่าง
กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีดวงกมลเลื่อมใส
สิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้
ที่ได้มีโอกาสเอาฝักใฝ่ในความดี
ก็คือหนึ่งเวลา
ก็เปิดเปิดโอกาสให้ท่านสาธุชน
เวลาที่ผ่านไปแล้วนั้น
ทั้งหลายนี้
มีคนจำได้ไหมไม่จำเป็นต้องจำได้ค่ะไม่อยากให้จำได้ด้วย
มีส่วนร่วมกัน มีส่วนร่วม
สอง
ไม่
กัน
ก็คือ
ไม่จำเป็นต้องจำ
เชิญครับเชิญ
สายน้
ได้ค่ะ
ทางด้านนี้จะติดพระป่า
บางทีก็อยากใช้ชีวิตแบบ private
ำสายน้ำที่ผ่านไป
นะจะติดพระป่าหรือ
นะ
แล้ว
จะร่วมบริจาค
ไม่สามารถ
เออ
แผ่นกระเบื้อง
จะวน
วันนั้นก็เหมือนกัน
แผ
ไป่เดินงานอะไรก็ไม่รู้
นกระเบื้องแผ่นเรียบนะปู
และสามโอกาส
ไปเดินงานอะไรก็ไม่รู้ก็ไปแบบก็เราอยู่บ้าน
ปูพื้นอุโบสถ
โอกาสที่ผ่านไปแล้วกว่าจะ
อีร้านค้านั่นก็ถ่ายแล้วก็ไปลง TikTok
ยาก
เพราะฉะนั้นก็เชิญค่ะ
แอปก็ไม่ใส่ให้กูเลยสักนิดนึง
เอาใครจะติดไป อธิษฐานจิต
เออ
นับ
แล้วก็มีมาคนมาคอมเมนต์
ด้วยความ
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า
ขอถวาย
เออดูดูแตกต่างอะไรว่าของมันของมันสักอย่างไม่รู้
จิตใจจำนงตรงต่อ
ดิฉันก็ไม่เห็นถ้าดิฉันเห็นดิฉันจะเข้าไปคอมเมนต์มีแต่มึงกับแม่มึงเท่านั้นแหละค่ะที่สวยที่สุด
ขอให้แคล้วหมดหมาย
มีแต่มึงกับแม่มึงค่ะสวยอยู่สองคนคนอื่นไม่สวย
ขอให้สำเร็จพระอรหันต์ จงห้ามเขตแน่แฝงแดนสงสาร
จบ อืม นะอืมมีแต่มึงกับแม่มึงที่สวยกันอยู่สองคน
ขอให้สำเร็จประโยชน์โพธิญาณ
บนโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่ามึงกับแม่มึงค่ะ
นิพพานพ้นทุกข์สุขสบาย
จบ สวยสุดตรงปกสุด
สิ่งใดชอบขออย่าช้าพัก
เออ นะ
สิ่งใดรักขอไม่สมอารมณ์หมาย
เออ อืม
ขอให้พบพระนิพพานทุกชาติอย่าได้คลาดขาด
จบ จบค่ะดูดีอยู่สองคนบนโลกใบนี้
ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้ตายในท่ามกลางอายุปัจจุบัน
ขอบคุณค่ะ
เห็นเห็นเลยนะป้าเห็นติดรายการตลอดเออ
ถ้าแม้ยังไม่สำเร็จ
ขอบคุณนะคะ
โทรศัพท์เออกับอาจารย์เบียร์ป้าติดตามตลอด
พ ขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ
ขออนุโมทนาสาธุนะจ๊ะขอให้เจริญเจริญนะ
คนใจร้ายใจ
ขอบคุณค่ะ
เออโอ้ยกูเห็นตัวจริงกันนี้เลยเนี่ยป้าเนี่ยเคยเห็นแต่โทรศัพท์ตลอด
อาธรรม ขอจงพาอย่าได้ผ่านพบ ประสบเธอ สาธุ
ขอให้ฝากบอกไปอาจารย์เบียร์ด้วยขอให้ทำนี่ตลอดไปนะ
ผู้สูงวัยที่ชอบ
ค่ะ
ตื่นทำป้าติดตามกันตลอดทั้งเธอทั้งนั่นน่ะโอเคจ้าขอให้โชคดีนะจ้า
สร้างสารความดีเนาะ ผู้สูงวัย ชอบสร้างสารความดี
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับลูกให้นานๆอยู่กับหลานให้ทนๆกันแล้วกัน
เอ้ยมึงก็ต่อด้วยเอ้ย
เจ็บไม่ทนกันแล้วกัน
หมดแล้วเลิศ
เจ็บจนมันก็ผ่านหา
โอ้ยหมดแล้วลงทานหมดแล้ว
ร้อนมันก็
หมดแล้วเลิศ เออเลิศ
ขายหวยไง
เดี๋ยวถ่ายรูปคู่หน่อย
อยู่ตรงนี้
ถ่ายรูป
นี่จะ
ถ่ายรูปรวมทีมงาน
เอากาวก่อน
ถ่ายรูปรวมทีมงานรับพรช่ำ โอ้ยไก่กิโลไก่กิโลนะ ไก่ร้อยโลเลี้ยงไก่ร้อยโล
โอ้
เลี้ยงไก่เป็นร้อยโล เลี้ยงเยอะ
โตส่งมาแล้ววัดนี้ก็ติดบุรพา
ไม่ได้เลี้ยงน้อยๆนะเลี้ยงไก่ร้อยโล
อนุโมทนา
จริง
โอ้ ไปทางแผ่นกระเบื้องอีกร้อยบาท
เลี้ยงไก่ร้อยโล
ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ หนึ่งร้อยบาทนำมาขอสาธุ ให้บรรลุสมนามตามเป้าหมาย
อืม
ตั้งสัจจะใจจริงกันทุกอย่าง สู่จุดหมายอันสูงเรื่องเพียงศรัทธา อนุโมทนาสาธุ ขอให้บรรลุดังเจตนา
ไม่ไม่ได้สวยหรอกพี่ เรามันก็มี feel แบบอยู่บ้านธรรมดา
ใน
feel แบบออกงานแต่งหน้าแต่ทำผมมันก็มี feel
ถ้าเรา
แต่เข้าใจหรือยังบางทีทำไมเราแบบ เวลาที่เราเออเราไม่สวยเราก็ไม่อยากให้ใครถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเราใช่ไหมเราก็จะบอกโอ้พี่หนูไม่สะดวก อะไรแบบเนี้ยเออ เข้าใจไหม
แม้ก่อน
อืม
แม้แต่หน่อเนื้อ
มีคนบอกว่าถามหน่อยในฐานะที่เคยบวชถึงเรียนเป็นพระมีความรู้สูงแต่เป็นอะไรตรัสรู้เองเหลือถึงมานั่งสั่งสอนคนอื่นกูก็ไม่เคยไปสอนพ่อมึงนะ
ก็
กูก็ไม่เคยไปสอนพ่อมึงนะ
แปดสามสาม
กูเคยไปเคาะประตูบ้านมึงแล้วบอกมาฟังกูเทศหน่อยอย่างงี้ไหมกูก็ไม่เคยไปสอนนะ
ขอความกรุณาขยับขยื่นรถของท่าน
กูเคยไปสอนพ่อมึงหรือเปล่า
โชเฟอร์จะดี ท่านสารสีใจงาม
กูเคย กูเคยไปเคาะประตูเรียกพ่อมึงมาฟังเทศเปล่าก็ไม่เคยแล้วมึงบอกว่ากูสอนคนอื่นได้ยังไง
โชเฟอร์ใจ
มีแต่คนอื่นอยากให้กูสอนค่ะมึงต้องใช้คำพูดให้ถูก มีแต่คนอื่นอยากให้กูสอน ทุกวันเนี้ยก็แค่กูนั่งไลฟ์ TikTok ก็มีแต่คนถามอันนู้นอันนี้อันนั้นแล้ว
และเราตั้งใจ
ไม่ใช่พูดความจริง
ที่
พูดความจริง
ฟังอยู่
ผมเชื่อนะครับว่า
มันบอกว่าเป็นอะไรต้องไปสอนคนอื่น
ความสะดวก
ความจริงคือแค่กูขึ้นไลฟ์ก็มีแต่คนอยากให้กูเทศแล้ว
เพื่อความ
เพราะวัดหนองคำนั้น
ส่วนรวมของ
สิ่งที่เป็นหัวใจเลย
ท่านสาธุชน
เออถ้ากูแบบเดินเดินไปแล้วไปเคาะประตูบ้านมึงเรียกพ่อมึงมาฟังอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่ากูสอน
ไม่ว่าจะงาน งานบุญงานบวช
ไม่รู้นะใคร
เอาจริงไหมทุกคน
หลวงก็ถาม
หรือว่างาน
เอาจริงไหมจริงไหม
อะไรต่างๆก็ตาม
ก็เห็นเห็นอยู่ เอาบางทีไม่ใช่บางทีเราขึ้นมาขึ้นไลฟ์ใช่ไหมคนเขาอยากได้ความรู้จากเราเขาคิดว่าเออเรามีความรู้
แต่
ถ้ามึงไม่อยากให้กูสอนก็ให้พ่อมึงไปบวชติ ก็ให้พ่อมึงไปบวชเรียนแล้วก็จบสักปริญญาเก้าอย่างเงี้ยพ่อมึงก็สอนได้ใครก็สอนได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องให้กูสอนหรอก จริง
ที่โมทะเล
พ่อมึงก็สอนได้ถ้าพ่อมึงมีความรู้
คนชื่อน้ำโขงว่า
จบ
หนึ่งปีหนึ่งครั้งเท่านั้น
คนชื่อโขง
ไม่ไม่ไม่เห็นยากเลย
กรรมการวัดหนองพัน
เออจบ จบ
ชื่อโขงกรรมการวัดหนองพัน
อืม
นะขอพบด้วย
อ่าคนชื่อโขงอยู่ตรงไหนคนชื่อ
ได้ยินแล้ว
จบจบ
โขง
ยินแล้ว
พอ
เร็ว
พี่เกียรติอืม
ให้เร็วโดยด่วนทีนี้
อืม
ให้เวลาสามนาทีนะ
สวยจัดไปหนึ่งช็อต หนึ่งแมตช์
เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีลูกที่เดือด
อืมอย่าให้ต้องโป้
เสียงท่านผู้ใดได้ยิน
เนื้อร้อนใจ จะ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปทีมงานหน่อย
จะปลูก
กระซิบ
ทีมงานแพรรี่วันนี้เสื้อสวย
แตงโม จะปลูกฟักปลูกแตงก็
วันนี้เสื้อสวยค่ะ
ฟังยังต่อ
ต้องรูปรูป
เขาจะได้
รูปคู่รูปขี้สักหน่อย
กับ
รับรู้รับทราบ
จะทำนาปังก็เหลือแต่ซังกับหนี้
โชคดีครับพี่น้องชาวตลาดเรา
เดี๋ยวต้องไป เอารถไปเติมลมยางไม่เหมือนลมยางหมด
นอน
นั่งเฉยๆก็โดน
ถูใจ
ลมยางหมดเธอ
อะไรนะ
ก็มาขอพรกัน
อืม
พระหลวงพ่อ
ไปเติมลมยางก่อน
ของต้องมีเลย
สังเกตไหมว่าเอ๊ะบางคนก็ขอได้ ประสบ
อะไรเขาเอาเลี้ยงคนลงทานนะไม่ใช่ขอให้ห่อใส่ถุงใส่อะไร
ส่วนร่วมในการบริจาค
ก็เพราะศรัทธาของเรา
งานงานวัดค่ะ
ใครจะร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็น
งานวัดแต่ว่าคนหมดแล้ว
ใช่ไหมครับอาจารย์เจ้า
ข้าวสาร นะข้าวสารอาหารแห้ง
อาจารย์เจ้าไปฉันในครัวเลยนะ
ตลอดจนกระเทียม
พ่อครัวจัดไว้ในครัว
อืม
สั่งมาแล้ว
ปูพื้นอุโบสถ
เหลืออีกสองลูกจานเหลือฉันในครัวเลยนะ
แล้วก็ผ้าป่าสายสวรรค์ผ้าป่าลอยฟ้า ผ้าป่าสายสวรรค์ผ้าป่าลอยฟ้า
ศรัทธาของเรามีจริงนะ มีจริง
ครับก็ได้มีโอกาสมาก็เชิญจ้า
เพราะเห็นว่าที่เราเนี่ยมี ที่พึ่ง ไม่ได้ เราก็พึ่งพุทธศาสนาเนี่ย ซึ่งมีพระพุทธเจ้า
ฟอร์ดกลับไปแล้วค่ะเมื่อวานไปส่ง
และพระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์
เมื่อวานกลับมา ไปส่งแฟน
และสืบทอดมาจนถึงกว่า
แล้วก็กลับบ้านเลยถึงตีสองไปกับหลานด้วยนะมากันไปด้วย
สองพันหกร้อย ปีเนี่ย ก็อาศัยพระ
อยู่ว่างๆตอนนี้ก็ประกาศก้องหลวงปู่
อาศัยพระพุทธ อาศัยพระสงฆ์นี่แหละ
ให้คณะกรรมการและ
มากันไปด้วย
ที่เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อมา
ก็เจ้าภาพได้รับรู้ว่ารายนาม เจ้าภาพโรงทานหนึ่งแซมบิวและก็ครอบครัวก๋วยเตี๋ยว
แต่พระพุทธศาสนาจะดำรงคงถาวรอยู่ได้
จริงๆมันมีส้มตำค่ะกินกับส้มตำ
ก็ต้องอาศัยอริยสัจสี่ ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา
สองวันแล้วก็คุณปุ่นและก็
ถ้าไม่เช่นนั้น
ของ ของเพียบ
พุทธศาสนาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย
บาร์บีคิวสองวัน
ก็ต้องมีการ
คุณฉลอมคุณนาทีกล้วยทอดสองวัน
ยึด ล่มสลายไปในที่สุด
เจรัตหน้าร้านสมนึกน้ำตรงสองวัน
แต่ทุกวันนี้ ที่ในแต่ละวัดแต่ละวัดโดยเฉพาะวัดของเรา
ขอคำแนะนำหน่อยเราไม่มีความมั่นใจเลยต้องทำยังไงมีเงินค่ะ
ที่มีพระพุทธองค์เป็นพ่อเนี่ย
มาแม่สวรรค์และก็ครอบครัวไส้กรอก
มีเงินเดี๋ยวก็มีความมั่นใจเองเชื่อดิฉัน
ที่พระครูวิกรธรรม
ลูกชิ้นทอดสองวัน
ก็เราต้องมีเงินค่ะเราถึงจะมีความ
พิทักษ์
ครอบครัวน้อง
มั่นใจ
เจ้าว่า
อนงไข่เตา
เวลาเราไม่มีเงินเราทำอะไรเราก็จะรู้สึกแบบ
หนึ่งวัน
ลูกศิษย์ลูกหาก็
ไม่มั่นใจ
มี
แป้ง
นะคะ
ไก่เกาหลี
แต่ถ้าเราพอมีเงินทำอะไรก็ดูดีไปหมด
และก็หนุ่มเจี๊ยบ
จริงๆนะคะ
ช่างแอนและคณะคุณอ้อ
นะหาเงินค่ะ
บาร์บีคิว
หาเงิน
อีกสองวัน
จริง เอ่ม
รวมเพื่อนๆนะ
นะ <laughs>
และก็แจกอ้อ
พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่น
หอยนางรม
เออชื่นใจ
ไข่เจียวแกงป่าสองวัน
ไปหมดแล้วคนหมดแล้ว
ชื่นใจ
เจ๊กบอาหารทะเล
คือคนมาขอ
คนหมดแล้วค่ะแม่คนหมดแล้ว
ขนม เขียวหวาน
ไม่หมดแล้วไม่ธรรมดา
น้ำอัดลม หนึ่งวันแล้วก็นกแป้งกระเพาะปลาสองวัน
น้ำพระพุทธมนต์ที่วัดหนองคันที่ภาวนานะ
เมียวน้อยเตรัต
ใครที่ไม่แน่ใจนี่กะแบบไม่ได้หรอกนะ
วังสมบูรณ์เต้าหู้ทอดสองวัน
จะสั่นสะท้านท่านเลย
นกหวีดน้ำผึ้งสองวัน
ใครที่ขายของ
ผู้ใหญ่
ถ่ายรูปหน่อยแล้ว
ลูกหลานมันไม่อยู่ก็ล่องลอย
พี่ใหญ่หอยทอดสองวัน
ตอนน้ำมนต์ไปอาบไปรด
แล้วก็ คุณแพรรี่ข้าวเหนียวไก่ทอดสองวัน
เพราะว่าใน แต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย
นี่เนี่ยสุมาลีขนมจีน
จะมีวัดของคันนะ
วันหนึ่งวันแล้วก็คุณต้นคุณสาวตะกาดเงากล้วยทอด
ที่หลวงพ่อ จะทราบ ว่าในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีทำวัดเช้าวัดเย็นตลอดทั้งปี
คุณกรคุณอาคุณกิ๊ฟ คุณนิ้ง
โอ้ยสวัสดีพันห้า
ในเดือนออกพรรษา
ทุกคนสรุปช่องใหม่ไลฟ์ไม่ได้มันไม่ให้ไลฟ์
ทุกวันเลย
ช่องใหม่อ่ะคนตามเป็นพันแล้วนะมันไม่ให้ไลฟ์
คุณแม่จีนแม่ ยา
ก็เลยต้องมาไลฟ์ช่องนี้แต่ช่องนี้ไลฟ์ได้แต่ไม่มีตะกร้า
ปลาร้าสองวัน คุณพันนี
ชีวิตดิฉัน
ก๋วยเตี๋ยวขาหมู
ชีวิตดิฉัน
แต่ที่วัดหนองคำ
ขาหมูตุ๋นสองวัน
น่าเศร้า
วันเลย
เดี๋ยวอุ่น
พระเดชพระคุณท่านพ่อท่านพระครูวิมลธรรมพิทักษ์ท่านจะมา
โหนงมดและคณะ เดี๋ยววัน
ทำวัด ที่ อุโบสถหลังเก่านี่แหละ
คุณ
น้ำมนต์นี้ก็แจกฟรีนะครับแจกฟรีแต่ท่านต้องนำขวดมาเอง
คุณแม่เติมห่อหมกสองวัน อาลิน หลินแม็ก
ท่านต้องนำขวดมาเอง
หลินแม็ก แม็ก
จะตักมากตักน้อยเอาแต่ตามความพอใจ เลยจ้า
เออเขียงหน้าพริก
ก่อนจะใช้น้ำมนต์เนี่ยนึกถึงพระอาจารย์ด้วยนะ
น้ำทะเลไทย หนึ่งวันแล้วก็คุณตุ่มเหลียงทอดและก็ครัวส้มตำ
นึกถึงท่านเจ้าคณะตำบล รับรองแน่ว่าศักดิ์
ไม่ช่องใหม่มันไลฟ์ไม่ได้พี่ก็เลยยังงงอยู่เนี่ยมันไม่ให้ไลฟ์
เพราะว่าจะพบมาหลายๆอย่างเลย
พูดพูดติดตามก็เลยแล้วเกินแล้วแต่มันไม่ให้ไลฟ์
ในรายการนี้ก็คงทราบกันดี บางคนเนี่ยโอ้โหป่วยไม่รู้จะหาย
หัวทอดไข่ เสียหาย
นอนสมกัน
หนึ่งวัน คุณแจกคุณนุชและก็ครอบครัวมา
ก็นำน้ำมนต์นี่แหละไปผสม
สาม ยากิ
คนไข้เนี่ยเชื่อไหม
คุณตาสองพัน
แม้แต่ว่าไม่เห็นว่าเป็นน้ำมนต์
หอยจอสองวันแล้วก็ครอบครัวรุ่งสว่าง
แต่ไม่ยอมกินน้ำเออเป็นเรื่องแปลกไหม
รวมมิตร
ก็ไม่ยอมกินน้ำกลัว
ร้านจิระเป้ทอดมันสองวัน
พอให้กินน้ำมนต์ของพระอาจารย์เข้าไปเท่านั้นเอง
ลุงหน่อยไส้กรอกทอดหนึ่งวัน เหินฟ้าไก่ทอดหนึ่งวัน
เสียชีวิตทันทีเลย
ครอบครัวคุณแม่เฉลียวพันธุ
เพราะว่าสิ่งที่มันแฝงอยู่ในตัว
ลูกหลานลูกลูกและหลานเย็นตาโฟทะเล
ออกมา มันทำให้เสียชีวิต
มันไลฟ์ไม่ได้พี่ช่องใหม่งง
พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์
เออเชิญจากใครยังไม่ได้ติดพระตา ก็เรียบร้อยแล้ว
บางบ้านนะ
เห็นเจ้าคู่นี้เห็นว่าคู่
อยู่ไม่ค่อยมีความสุข
โอเค
ผัวก็ไปทางเมียก็ไปทาง
เออก็จะเป็นไรไหมล่ะ
ระหองระแหงกันอยู่เรื่อยเลย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกนะ ในตำบลของ
เสร็จยังมาถ่ายรูปหน่อยแล้ว
ก็นำน้ำมนต์พระอาจารย์นี่แหละ
ไปแล้วแล้วเจอนี้แล้ว
ไปชงให้
แป๊บเดียว ไปไป
โอ้ยครอบครัวแล้วอยู่เย็นเป็นสุขกันเลยทีเดียว
เข้าถ่ายรูปหน่อย
โดยเฉพาะร้านค้า
ฮะ อะไรอะ
ร้านค้านี่ขายไม่ค่อยได้
ทำไม
ลูกค้าไม่ค่อยมี
เกิดอีกแล้วเหรอ
ใครจะมีน้ำมนต์เอาขวดมาด้วยนะ
เกิดกันอีกแล้วเหรอ โอ้โห สิบสองเดือนนี้เกิดกันทุกเดือนคนละเดือนเลยใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ย
ทีนี้ใครจะถวายสังฆทานก็ตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
อ่าไปถ่ายรูปกันแล้วแล้วแล้ว
ไปถวายได้
ไปมิวเข้า
ตามใดที่
เนี่ยเอามุมนี้แหละเอามุมนี้สวย
โฆษกหรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ยังให้เสียงอยู่เนี่ยพี่น้องก็
ไปไป ไปฮะ
บ้านเพชรแล้วก็เพื่อนๆยำหมู
ใจเย็นมาก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ไปไปทีมงานเราเยอะ
บ้าน
ไปไปคนแก่คนเฒ่าคนเด็ก
คุณ
คณะกรรมการของเรารูปหล่อ
นิพาและ
ไปไป
ทุกคน รูปหล่อ
ไปแล้วแป๊บเดียว
ชานม
ทุกคนเดี๋ยวดิฉันถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
บอกรูปหล่อทุกคนไม่รู้ว่าจะกินข้าวหรือยัง
ไปไปดิ
น้องอปอยและครอบครัวขนมขอแกง
ยังไงก็ต้องไปทานข้าวกันด้วย
เปิ้ล
ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
มันจะมืดมันย้อนแสงเปล่า
พระป่าก็ติดฉลาก
มันก็ต้องมีศรัทธาด้วย
อ่าถ่ายตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าเราไม่มีศรัทธาเนี่ย
มืดตรงนี้มันมืดมันย้อนแสงตรงนี้แหละไม่ต้องเอาแสงเราไม่ต้องเอาป้าย เอา
มันก็เกิดน้อย
เอามา
น้อย
เอามา แสงตรงนี้แหละไม่ต้องเอาแสงเราไม่ต้องเอาป้าย เอา
มันก็เกิดน้อย
เอามา
น้อย
เอามามาตรงนี้
เขา
ทีมงานใหญ่ค่ะทีมงานใหญ่
ลำไย
อ่ะลงแล้ว
เพชรพวย
ชื่นใจ